วันที่ เก้า นำเสนอสรุปโครงงาน พร้อมจัดนิทรรศการ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูเหมียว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 อีกแล้วค่ะ เรายังอยู่ที่สัปดาห์โครงงานนะคะ วันนี้เป็นวันสิ้นสุดโครงงานแล้วค่ะ วันสิ้นสุดโครงงานกระดูกดุกดิกค่ะ วันนี้ซึ่งตรงกับวันอะไรคะ วันศุกร์ค่ะ สีฟ้าค่ะ สีฟ้านะคะ blue ค่ะ แล้วก็ตรงกับวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้สิ้นสุดโครงงานแล้วนะคะ ครูเหมียว บอกกับเด็กๆว่าอย่างไรคะ เมื่อวานนี้ครูเหมียวได้ให้เด็กๆไปเตรียมตัวในการนำเสนอ ใช่ไหมคะ นำเสนอเกี่ยวกับโครงงานกระดูกดุกดิก มีให้เลือกด้วยกัน สี่ หัวข้อ ให้เด็กๆนะคะ เลือกมาแค่หนึ่งหัวข้อที่จะมานำเสนอนะคะ ให้ครูเหมียวได้ดูนะคะ โดยการอัดคลิปวิดีโอ การนำเสนอแล้วส่งมานะคะ ให้ครูเหมียวตรวจนะคะ เด็กๆค่ะ และท่านผู้ปกครองเลือกได้หรือยังคะ ถ้าเลือกได้แล้ว เตรียมตัวฝึกซ้อมนำเสนอน้องๆได้เลยนะคะครูเหมียวรออยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนเนื้อหากันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
กระดูกมีความสำคัญคือ ทำหน้าที่เป็นโครงร่างของร่างกายให้คงรูปอยู่ได้ ป้องกันอันตรายให้แก่อวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายให้ปลอดภัย กระดูกมีทั้งหมด สองร้อยหก ชิ้น ประกอบด้วย กระดูกกระโหลกศีรษะ กระดูกสันหลัง กระดูกอก กระดูกซี่โครง กระดูกไหปลาร้า กระดูกสะบัก กระดูกแขน กระดูกมือ กระดูกขา กระดูกเท้า
กระดูกเชิงกราน กระดูกโคนลิ้น กระดูกหู
ถ้าเราไม่มีกระดูกจะเป็นอย่างไร เราก็จะไม่สามารถเคลื่อนไหวไปมาได้ ร่างกายของเราก็คงรูปไม่ได้ ร่างกายไม่สามารถทำอะไรได้เลย ลักษณะของกระดูก จะแข็ง สีขาว อยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย บางที่มีข้อต่อระหว่างกระดูกด้วย เช่น กระดูกแขน และกระดูกขาเป็นต้น อาหารบำรุงกระดูก รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง คืออะไรบ้าง เช่น นม ผักใบเขียว โปรตีน คอลลาเจน บำรุงข้อค่ะ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง เพราะทำให้กระดูกผุ คือ น้ำอัดลม ชา กาแฟ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การป้องกันกระดูกไม่ให้เกิดอันตรายทำอย่างไร คือต้องระมัดระวังในขณะเล่น ขณะเดิน ขณะทำกิจกรรม ไม่วิ่งเล่นบนอาคารเรียน บริเวณบ้าน ไม่ถือของหนัก ไม่ยกของหนัก นั่งตัวตรงหลังพิงเก้าอี้ ใช้หมอนที่มีคุณภาพไม่แข็งและนิ่มจนเกินไป ใช้ที่นอนที่มีคุณภาพไม่แข็งและไม่นิ่มเกินไป ไม่เป็นหลุมเป็นแอ่ง เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วเด็กๆต้องทำอย่างไรคะ บอกเพื่อน บอกคนที่อยู่บริเวณที่เกิดเหตุ ห้ามเคลื่อนที่คนเจ็บเด็ดขาด ห้ามจับตัวคนเจ็บ หลังจากนั้นไปบอกคุณครูหรือผู้ใหญ่ให้มาช่วยประถมพยาบาล อุปกรณ์ที่ใช้ในการรักษาการบาดเจ็บของกระดูก มีดังนี้ ยาแก้เคล็ด ไม้ค้ำ ผ้าพันแผล เฟือก ผ้าคล้องคอ เป็นต้น
เด็กๆคะเด็กๆทบทวนและสรุปโครงงานกระดูกดุกดิกกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเลือกหัวข้อนะคะที่ครูเหมียวให้เลือก แล้วก็เตรียมตัวนำเสนอได้เลยนะคะ สามารถส่งคลิปมาได้ตลอดเลยค่ะครูเหมียวรอเด็กๆอยู่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ สิ้นสุดโครงงานกระดูกดุกดิกแล้วค่ะ